สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้กบสายป่านำพาพี่น้องมาชมบรรยากาศป่าที่จังหวัดลำพูน ถ้ำช้างร้อง โดยที่ท่านพระอาจารย์เก่ง เจ้าอาวาสวัดสิริอุปถัมภ์ ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ท่านได้มาปลีกวิเวกปฏิบัติธรรม แล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศงามๆ ในป่าลึกมาฝากพี่ต่อน้องรับชมครับผม
รอยหมี อุ้งเท้าหมี นี่คืออุ้งเท้าหมี อุ้งเท้าหมี เท้าหมีจริง เท้าหมี
ถ้าฝนลงมาหาน้ำกินนะ
เนี่ย นี่รอยหมี
รอยมัน
รอยหมี
ใหญ่นะเนี่ย ไม่ใช่ตัวน้อยๆ เนี่ย
หมีตัวใหญ่ดิ ไม่ใช่ตัวเล็กๆ นี่
ไม่ใช่นี่
รอยหมี รอยหมีใหญ่ รอยตีนหมี ชัดเจนเลย
อุ้งเป็นอุ้ง
อุ้งเป็นอุ้งเลย ตัวใหญ่ดิ รอยตีนเท่าตีนคน ใหญ่กว่าตีนคนอีกนี่ รอยหมี เสียงก้องกังวานเลย เขาเรียกกันดีจะก้อง
ต้นไม้ใหญ่เนาะ
ต้นไม้ใหญ่อุดมสมบูรณ์เป็นป่าเก่า ไม่ จริงๆ ก็ไม่มีใครได้มีโอกาสได้เข้ามาเนี่ย เพราะว่ามันสถานที่ที่มีแต่ครูบาอาจารย์มาพักบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ตรงนี้ ได้ยินเสียงสัตว์ป่านะ เสียงอยู่ข้างบน
น่าเป็นตะกรวดมั้ง
ครูบาว่าตัวอะไรครูบา ดูสิ ฮะ เงียบมาก เงียบมาก ดูสิ เสียงสัตว์มาจากข้างบน นี่ ข้างบนไว้ สำรวจป่า มาธุดงค์วันนี้ อันนี้เป็นที่นอนเก้ง มาแอบนอน
เป็นรอยมันนะ
นี่เป็นรอย
เต็มหมดเลย
รอยเก้งกวาง รอยตีน รอยตีนสัตว์ อันตรายมาก กลางคืนมาไม่ได้อันนี้
รอยใหญ่เลยนะเนี่ย
รอยใหญ่ดิ รอยใหญ่มากเลย
ใหญ่ๆ
นี่รอยหมี รอยตีนหมีนี่
ใช่ปะ
รอยตีนหมีนี่ รอยตีนหมี
ใหญ่เลยนะ
นี่รอยใหญ่ๆ หมีแล้วนี่ ไม่ใช่หมีแล้วนี่
ไปได้หมดเลย
หมีแล้วนี่
ดูตามต้นไม้นะ แบบมีรอยข่วนนะ โอ้
หนึ่ง สอง สาม
รอยหมี ลึกมากป่าลึกมากเข้ามา ลึกมาก คือคลื่นขนาดคลื่นวอยังไม่ถึงเลยนะตรงนี้
น่าจะเป็นถ้ำหมูป่ามั้ง
คลื่นวิทยุก็ใช้ไม่ได้เลย
นี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนใบไม้เข้าไป
นี่คงจะเป็นถ้ำที่สัตว์อยู่ข้างในแหละนี่
หลบอยู่
หลบอยู่ข้างใน
ฉีดมาเลย
หลบอยู่ข้างใน เสียงสัตว์ป่าข้างบนนะ
ลูกจอป่ะ
ข้ามไปตรงนี้
ข้างบนอยู่ได้เหมือนกัน น้ำผ่านดูนั่นน่ะ
สำรวจถ้ำนะครับสำรวจถ้ำ
พอดีเลย
น้ำผา
มีเงื้อมผา นี่อยู่ได้เงื้อมผา
บังฝน
ฝน เงื้อมผา
เงียบคลิปเลยเนาะ
เก่าแก่มากเงียบกิ๊บ
พูดกันไม่ได้ยินเสียงใคร
เทคโนโลยีเข้านี่ไม่ใช่ชาตินี้ เราก็เดินมาไกลอยู่
นี่ก็
ไม่ใช่ธรรมชาติแล้ว
อเมซอนย่อยๆอะอเมซอน
ธรรมชาติเลยก็ทักแล้ว
ธรรมชาติมีแต่สัตว์เสียงสัตว์ป่า ข้างใน
ป่าผืนใหญ่ ฝั่งนู้นที่ใหญ่กว่านี้ฝั่งเชียงใหม่ ต้องสำรวจ
ได้ฝักลำพูน